สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนะฮะนิวนนท์เมธนะครับในรายการ Does It Really Work นะครับผมรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์มันๆนะฮะที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับมาร่วมกันครับผมไขข้อสงสัยต่างๆนะครับที่มันคับข้องอยู่ในใจคุณผู้ชมนะฮะและร่วมกันนะครับสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆบนโลกใบนี้เลยนะครับว่าสิ่งใดนี่นะฮะมันดีๆมันเจ๋งๆมันเด็ดๆมันโดนๆนี่นะครับนิวคนนี้นี่แหละนะครับจะพาคุณผู้ชมมาทดลองกันครับให้เห็นกันจะจะต่อตาไปเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่ากันแล้วนะฮะเสียเวลากันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเคยไหมครับเวลาที่เราเนี่ยนะครับนำอาหารจากบ้านไปทานที่ทำงานเนี่ยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนู่นนะฮะเราก็ใช้ใบตองนะครับในการห่อกับข้าวไปทานกันน่ารักน่ารักนะครับพัฒนามาหน่อยฮะก็จะเป็นการถือปิ่นโตนะครับไปทำงานนะครับผมแต่สมัยนี้นะครับปิ่นโตเชยนิดหนึ่งนะครับเรามีสิ่งที่ดีกว่าครับคือสิ่งนี้เอง โอ้โห นี่เลยครับคุณผู้ชมมันคือกล่องพลาสติกนั่นเองนะครับผมหรือเรียกว่า Tupperware ก็ได้นะครับกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับนิยมกันมากๆเลยนะฮะในหมู่คนทำงานนะครับเพราะว่าอะไรครับน้ำหนักของมันเนี่ยนะครับเบาพกพาสะดวกนะครับแถมมีฝาปิดเปิดเอาไว้แน่นหนาต่างหากแล้วราคาไม่แพงหาซื้อได้ง่ายนะครับเพราะอย่างนั้นมันถึงฮิตมากๆเลยนะครับแต่ว่าการใช้กล่องแบบนี้นะครับมีปัญหาใหญ่ๆอยู่ปัญหาหนึ่งคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือปัญหานี้ครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชม รู้เลยนะครับคนที่ใช้กล่องหน้านี้มาก่อนเนี่ยนะฮะ กินผัดกะเพรามานะครับกลิ่นนี่อย่างแรงเลยนะครับคือปัญหาเรื่องกลิ่นนี่คุณผู้ชมครับกลิ่นนี่นะครับมันจะยังคงค้างตลบอบอวนเหม็นหืนนะฮะอยู่ในกล่องเล็กๆกล่องนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับถ้าเราเนี่ยนะครับผมเพิ่มน้ำยาล้างจานสักนิดนึงใส่เยอะหน่อยนะครับแล้วล้างสะอาดๆเนี่ยโอเคกลิ่นอาหารมันหายไปฮะแต่ว่ามันแทนที่ด้วยกลิ่นของน้ำยาล้างจานแทนซึ่งดมไปแล้วก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะครับ วันนี้ฮะมีวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่จะมาล้างกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับผมให้ปราศจากกลิ่นอาหารอีกต่อไปออจะยากแค่ไหนหรือว่าจะง่ายมากๆนะครับจะทำได้หรือทำไม่ได้จริงนะครับผมผมว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับแล้วนี่นะครับก็คือห้องทดลองห้องเดิมของผมนั่นเองนะครับมาดูดีกว่านะครับว่าของเราในวันนี้นะครับอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นนี่ก่อนเลยครับ Tupperware นะครับที่ทางทีมงานเตรียมเอาไว้ให้นะครับอย่างที่สองนะครับเราก็เตรียมมานี่เลยครับเป็นน้ำเปล่านะครับน้ำอุ่นที่ทานได้นะครับสะอาดนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าไปเอาน้ำที่ไหนมาใช้นะฮะเพราะเราจะเอาไปล้างอุปกรณ์ของเรานะครับอุปกรณ์ต่อมาครับ นี่เลยฮะพระเอกของงานในวันนี้นะครับแต่พระเอกในวันนี้นี่นะครับเรียกได้ว่ากลิ่นตัวแรงนิดนึงนะครับ น้ำส้มสายชูนั่นเองคุณผู้ชมแค่กลิ่นก็เปรี้ยวแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้นี่นะฮะน้ำส้มสายชูของเรานะครับจะทำให้กล่องพลาสติกเนี่ยไม่มีกลิ่นตกค้างได้อย่างไรทำได้จริงหรือเปล่านะครับเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับอ่ะเริ่มต้นง่ายๆคุณผู้ชมครับเราเอากล่องพลาสติกของเรามาก่อนนะครับเปิดฝาออกนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำอุ่นเนี่ยเข้าไปข้างในครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตตักเอาเลยแล้วกันนะครับ นี่เข้ามานะครับประมาณนึง ปั๊บอย่างนี้นะครับ อ่าได้มาประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับน้ำส้มสายชูที่เตรียมเอาไว้นี่นะฮะก็เอามาเทใส่ครับ ให้หมดเลย ฟึบ กลิ่นของกล่องก็ว่าอื้อหือแล้วนะครับผสมกลิ่นน้ำส้มเข้าไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หลังจากนั้นครับปิดฝาเอาไว้คุณผู้ชมปิดฝาไว้นะครับให้แน่นหนาเลยนะครับปั๊บปั๊บอ่าเขย่าไปเรื่อยๆนะครับผมให้น้ำส้มสายชูกับน้ำอุ่นเนี่ยนะครับผมมันผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็ให้มันเนี่ยนะครับทำความสะอาดให้เราฮะนี่ในกล่องพลาสติกนะครับให้มันทั่วถึงกันให้มันทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมทุกกลิ่นนะครับที่เรียกได้ว่าอัดแน่นกันอยู่เป็นมวลสารในกล่องนี้นะฮะให้หมดสิ้นไปนะครับจากนั้นนะครับเขย่าได้ที่แล้วนะครับเราก็ทิ้งเอาไว้ครับวางทิ้งไว้รอให้มันทำงานประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมอืมเพราะงั้นเนี่ยนะครับผมขอ ไปรอที่อื่นดีกว่านะครับนานไปหน่อยเดี๋ยวมานะครับชั่วโมงหนึ่งเจอกันครับ นอนหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมครับมันช่างอิ่มสบายดีเหลือเกินนะครับแหม ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆด้วยกันนะครับเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าการเอาน้ำส้มสายชูนี่นะครับผมจะสามารถช่วยล้างกล่องพลาสติกเนี่ยนะครับให้ปราศจากกลิ่นอาหารที่คงเหลือไว้อยู่ได้จริงหรือไม่นะครับมา ตื่นเต้นนะฮะว่ากันแล้วนะครับอย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะครับนี่โอ้โหนี่นะครับใส่เอาไว้นะครับ เปิดฝาออกมาครับ เตรียมลุ้นกันให้ดีนะครับจากนั้นนะครับแล้วก็เทน้ำที่อยู่ข้างในนี้นะครับลงไปในชามที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเทลงไปเลยนะครับ แล้วก็นำนะครับผมกล่องนี้นะครับมาล้างน้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าล้างพอประมาณก็พอ ล้างฝาด้วยอ่า อ่ะ ถึงเวลาคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับตื่นเต้นนะครับ รอมาก็นานนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับลองกันเลยดีกว่าครับ มันไม่มีกลิ่นแล้วคุณผู้ชมโอ้โห ต้องงี้ดิแหม โอ้โหผู้ชมครับกลิ่นอาหารเมื่อสักครู่นี้นะครับผัดกะเพราของพี่เขาเนี่ยนะฮะ มันน้อยลงไปเยอะเลยคุณผู้ชมครับผมไม่น่าเชื่อนะฮะวิธีง่ายๆแค่นี้เองนะครับน้ำส้มสายชูผสมน้ำอุ่นนะครับสามารถขจัดกลิ่นอาหารที่ติดค้างอยู่ในกล่องพลาสติกได้นะครับทำได้จริงๆด้วยคุณผู้ชมมันสุดยอดมากๆเลยโอ้โห คุณผู้ชมครับเจ้าน้ำส้มสายชูขวดนี้นะครับผมมีสรรพคุณนะครับในการขจัดกลิ่นได้อย่างเรียกได้ว่าไร้เทียมทานเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหารแรงๆนะครับหรือว่าผลไม้แรงๆอย่างเช่นทุเรียนนี่นะครับผมที่เรียกได้ว่ามีกลิ่นแรงมากนี่นะฮะน้ำส้มสายชูนะครับสามารถขจัดกลิ่นได้หมดสิ้นเลยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับมันยังสามารถนะฮะในการที่จะช่วยบรรเทานะครับอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับจากการที่โดนแมงกระพรุนไฟเนี่ยกัดได้อีกด้วยคุณผู้ชมอ๋อไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะและนอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมน้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับยังสามารถช่วยในการขัดอ่างล้างหน้านะครับอ่างอาบน้ำนะครับหรือช่วยในการขัดราวโครเมียมนะครับที่เป็นสนิมเนี่ยให้ใสกิ้งได้อีกด้วยนะครับแหมและยังทำได้อีกหลายๆอย่างเลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาไปทำนะฮะเรียกได้ว่าไอ้ขวดเล็กๆแบบนี้นะครับน้ำส้มสายชูนี่นะครับมีคุณประโยชน์นะครับมากมายมหาศาลนะครับผมซื้อมาขวดเดียวนี่คุ้มไปสิบปีเลยนะครับผมเชื่อว่านะครับน้ำส้มสายชูนี่นะครับจะอยู่คู่ครัวไทยเนี่ยไปอีกนานหลายสิบหลายร้อยปีเลยนะครับเพราะมันเนี่ยสารพัดประโยชน์หลากหลายอย่างมากๆเลยนะครับประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งแรงนะครับในยุคที่เรียกได้ว่าเงินทองเป็นของหายากแบบนี้นะฮะผมชอบมากๆเลยนะครับกับเจ้าน้ำส้มสายชูขวดเล็กขวดนี้เองครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาเจอกับผมได้ใหม่นะครับนิวนนท์เมธนะฮะในรายการ Does It Really Work นะครับผมครั้งหน้านะครับจะทดลองเรื่องอะไรนั้นนะครับผมขออุบไว้ก่อนละกันนะฮะเพราะว่าเจ๋งมากๆเลยรอติดตามกันละกันนะครับวันนี้นิวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ